นั่งรถโดยสารฮอดตลาดแล้วก็จ้างล้อไปอีก
อืมโอ้
อ๋อคิดว่าเคยขี่รถจักรไป
สองต่อแม่
เสียง หลายต่อเนาะ
โดย
แม่น
อืม
หอตลาดแล้วเราก็ยังจ้างต่อไปอีกกับเพิ่นก็เอาเกือบห้าสิบพู้นเลย
อืมแม่นเลย
เข้าไปเข้ามาก็พอดีสี่สิบ
เจ้าไปอันปวดอยู่ไสเกาะเจ้าไปต่อ
อ๋อ
คลินิกท่าน
คลินิกคลินิกใดเกาะ
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาตอนเวลาเที่ยงเที่ยงวันนี้เนาะวันนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมาหาสาวใหญ่เนาะวันนี้เนาะก็มาอัปเดตเบิ่งเคยเปิดใจมาโดนนานแล้วก็มีคนมาโอ้ลมมีคนถือใจหรือยังเนาะมีคนจับจองหัวใจขึ้นได้แล้วบ่หรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสาววาสก็สิได้ไปสอบถามความเป็นอยู่เป็นมาหรือว่า ไปหาหน่อไม้หน่อมันบ่มื้อนี้เนาะหรือว่า ไปหาเฮ็ดหาฮอนจังใดก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางนี้ฝนตกเด้ทางบ้านคืนนี้ตกหลายเทื่ออยู่เนาะแต่ทางบ้านสาวาสนายังบ่ทันตกยากเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ดำให้ดำนาอยู่บ่ปีนี้แห้งแล้งเนาะ โดยเนาะก่อนอื่นสาวาสก็ขอกำลังแห่งใจก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามให้สาวาสนาในเด้อเนาะเพื่อสิได้มีกำลังแห่งใจถ่ายคลิปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวาสนาได้เบิ่งได้ชมกันอีกต่อไปเนาะโดยปะไปทักทายกันเลยคันอยู่อยู่แล้วตอนนี้ก็จะได้เข้าไปโอ้ไปดมกับเพิ่นสบายดีเด
โอ้ยสบายดี
สบายดี้
อเนาะ
สบายดี
มื้อนี้ก็ได้มาหาทางสาวใหญ่อีกคือเก่าเนาะ
แม่น
เป็นอะไรไปใส่มามื้อนี้
มาแต่หาหมอ
อืม
เป็นยังอ่ะ
เป็นหยังบัดนี้
เป็นไข้เป็นไอเป็นหวัด
ใครเป็นไข้
ข้อยเองนี่แหละ
โอ้เป็นไข้อีกแล้ว
เป็นได้หลายมื้อได้
เป็นสามสี่มื้อแล้ว
เป็นได้หลายหมอขึ้นว่าได้ไร
เพิ่นว่าว่าคออักเสบไข้หวัดใหญ่เพิ่นว่า
โอ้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 
ก็ได้ใช้ใจรายบ่ไปนะ
พอดีเบิดอันล้านปลาย
ป้า
โอ้
หลานไปจะไปคลินิกบ่
ร้านปลานี่ได้ทางค่ายาบ่
แม่น
ไปคลินิกบ่อย่างไร
แม่นค่ะคลินิก
ไปคลินิก
คลินิก
ก็ได้
เออ
เพิ่นก็ต้องเอาแผงอยู่แล้วเนาะ
แพงเนี่ย
แม่น
โดย
คันว่าโรงหมอเพิ่นก็จะเอาราคาซ้ำหนึ่งอีก
แม่นแม่น
อ๋อตะกี้นะแบบว่ากินยามันบ่เศร้าบ่จังได
แม่นเป็นแบบว่าไอแล้วแหละเลือดมันจะออกหน่อยหนึ่งหั้นนะ
อ๋ออ่ะ
ไอเลือดออก
ก็เลย
ในเดือนออก
แม่น
โอ้
มีแม่นว่าเป็นคอมีดาดบ่
บ่เพิ่นว่าเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วคออักเสบซื่อๆหั้นนะ
หึคอย
อืม
อืม
เบิ่งคอจะคือ
ใหญ่เนาะ
คือใหญ่บ่
บ่ได้เป็นหยังเป็นแบบนี้
อืม
แม่เขาก็เป็นแบบนี้
เออเออใครอยู่ซะ
อืม
คิดว่าจะมาเป็นแบบว่าเนาะบางคนก็คอใหญ่นี่ยังเป็นคอขี้เลือดเนาะ
เออ
บ่
อืม
อืมบางเทื่อก็เขา
แบบนี้นะ
เราคออักเสบนั่นน่ะเนาะ
เอิ้นแล้วก็
โดย
น้องไอเดียสบายดีดุ
สบายด
อืมมาแต่ใช้ดุคือบ่ไปโรงเรียนมานี่
ี เออตอนเที่ยงจะว่าเออนี่กันเนาะ
อ๋อ แล้วก็นี่ไรจะไปอีกก็ตอนบ่ายดุ เศร้าได้ไข่น่ะล่ะ
จักเรา
นั่นได้แม่ก็เป็นต่อบัดนี่
คือมานั่งว่าน้าแม่พี่ชะลูก
แบบว่า
ยัน
แบบเพิ่นติดเนาะ
ยันแต่ติดน้ำแม่น้ำหนัง
แม่ขึ้นมา
แม่น
อีกแหละ
คือมานั่งว่าน้าแม่พี่
ๆเพราะว่าไข้อันนี้นั่นเพราะว่าผู้หนึ่งดีแล้วจะต่อผู้หนึ่งหั้นนะ
นี่อยู่
อืม
ก็ได้ไปหาหมอก็ได้เบิดเงินด้านปลายเนาะเป็นเงินบาทกับประมาณสองพันที่สอง
โดย
พันปลาย
ยัน
พันกว่าบาท
ยันเราเป็นไทรอยด์บ่แม่นเนาะ
แม่น
นี่
เอออย่าซับ
ได้เป็น
อืม
อืม
ทางเฮานี่ก็ทางทางสนุกก็เป็นคือการเป็นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เป็นแต่วันที่ยี่สิบสี่เป็นไข้น่ะจนมาปัจจุบันนี่
แต่เรา เป็นแล้วเราก็กินยาตลอด
อุ้ยยาซะอย่ามาไกลกับข่อย
<laughs>
ว่าจะเป็นแฮงผลเนาะเป็นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จนฮอดปัจจุบันนี้
บ่ บ่อันใดอันดีแล้วไข้น่ะแต่ว่าแบบว่าคือเพิ่นนั่นแหละไออะนะมีแต่ยังไออีกเลย
เออ นั่นแหละข่อยจะยันติดเจ้านะ
แม่น
อืมเพิ่นก็เป็นไข้เนาะมื้อนี้บ่ซื่นนั่นเนาะมี ไปหาหมอก็ไล่อย่างแน่มาไปแวะตลาดบ่
ได้ข้าวปุ้น
อืม
แล้วก็ได้ชิ้นหมูโลนึง
อืม
เจ้าไปกับไผนะไปหาหมอ
ไปผู้เดียว
โอ้
ไปผู้เดียวเลยเนาะ
ๆมีแต่เบาะรถเขาว่าไปจอดอยู่หมองนั่นหมองนั่นเนาะ
แม่ นั่งรถโดยสารฮอดตลาดแล้วก็จ้างล้อไปอีก
อืม
อืมโอ้
อ๋อคิดว่าเคยขี่รถจักรไป
สองต่อแม่
เสียง หลายต่อเนาะ
โดย
แม่น
อืม
หอตลาดแล้วเฮาก็ยังจ้างต่อไปอีกก็เพิ่นก็เอาเกือบห้าสิบพู้นเลย
อืมแม่นละ
เข้าไปเข้ามาก็พอดีสี่สิบ
เจ้าไปอันกวดอยู่ไสเกาะเจ้าไปต่อ
อ๋อ
คลินิกท่าน
คลินิกคลินิกใดเกาะ
คลินิกอันท่านหมอบุญโฮมบ่
โอ
อ๋ออันนั้นน่ะไปกะโอ้แม่นนั่นเนาะคือกับแพงอยู่แล้วถ้าทานหมออุณหภูมิเนาะ
้
อ้าวเพราะว่าเพิ่นเป็นคลินิกอะนะคันทาง
โดย
นี่
โรงหมออาจจะไม่แพง
บางทีขึ้นเอ็กซเรย์เอ็กโคนำเนาะ
แม่นเพราะว่าอยู่ในนั้นเพิ่นมีเครื่องครบหมดเฮาไปเฮาหักสิฮู้หั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
แบบว่ามีลูกมีเต้าไปบ่ส่วนหลายสาวเบิดก็สิมักพาไปมันสิดีหั้นนะยาเพิ่นกะเพิ่นสิกวดหลายอย่างเนาะ
เพิ่นจัดให้เนาะ
โดย
เลือดเพิ่นก็กวดบ่
กวด
หันเด้คนกวดเลือดนำพ่อเพิ่นก็เข้าไปซองเมืองนำอีกหันเด้มันก็มีหลายเนาะ
โดย
โดย
แต่เพิ่นให้ยากินมีหลายแบบบ่
ยะมีมี
เออเออเออ
จักสุ่ม
หลายแหละ
ลายสุ่มเติบ
โดย
อืม
กินอยู่ที่เป็นสิบเม็ดบ่ได้กินยาละเม็ด
เออ
อืม
ก็เลยแบบว่ากินไปกินไปປິ່นปัวนำเพิ่นก็ดีว่าซั่นซะเนาะ
โดย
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 ก็ให้เซาไวๆเด้อเนาะ
ก็ประมาณช่องก็ประมาณช่องเธอไปเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าว่าเพิ่นก็อยากให้อั่นไปโรงหมอไปนอนเบิ่งจักสองสามมื้อเพิ่นพังอาการเบิ่งเพราะว่า
ประมาณนั้น อืม
เป็นห่วงย้อนหยังแบบว่าไอออกเลือดเพิ่นว่าห่วงตัวนี้หั้นนะ
อ๋อ
แม่นช่องมาก็ไข้เลือดออกเด้เพิ่น
เออ
แสดงว่าคันท่านหมอมันโฮมนี่แปลกได้นี่อันไอออกเลือดนี่แสดงว่าคำบอกนั่นก็อันตรายเติมเนาะ
แม่นแม่น
ซั่นเจ้าก็
อืม
ไปนอนโรงหมอโรงหมอร้อยเก้าเด้อคันไปนอนน่ะ
โอ้ยบ่มีเงินไปนอนดอก
ถ้าไป
มี
อืม
นอนก็ต้องใช้จ่ายหลายเนาะ
เงินก็ โดยมีเงินก็เบิดแล้วจ่ายค่าหมอเบิดแล้ว
แม่นอยู่
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะยาหมดแล้วเนาะ
โดย
ก็เลยบ่ได้ไปบัดนี้เนาะ
มี พอไปก็มีแต่สิกินกินร่องเบิ่งนี่แหละเนาะ
ฉันก็ลองเบิ่งคันว่าเรากินไปแล้วคันว่าหรือว่าเราไอนี่มัน
มันลดลงอะนะ
แม่นลดลงเราก็จั่งบ่ไปเนาะ
โดย
ก็ถ้าเรามีเงินมีคำเราก็จั่งไปใหม่เนาะ
ลองกินเบิ่งมัดยาตัวเพิ่นแต่งเฮือนี่ก่อนจักสองสามมื้อหั้นนะ
แม่น แม่นแม่น แม่นล่ะอ๋อเนาะเราก็ไปใส่คน
อืม
แล้วบัดนี้ก็เลย
เป็นได้ใดอัน มาถ่ายทำหลายช่องมาถ่ายเปิดใจก็มีคนมาร่วมใจอยู่บ่
ก็มีอยู่แล้วก็ก็บ่ได้แบบจริงจริงจังหั้นนะ
อืมมีแต่เขาจะมาล้มเด็ก
อืม
พา
หน่อยไปไปซะจังซี่เนาะ
โดยโดย
อืม
เออ
แต่มาทักทายว่าจ้านี่ก็ไปหายไป
แม่น
น้องไอเดียจะกินข้าวได้ลงมา
อืม
กินกับหยัง
กินกับแมงจุจี้
แมงจุจี
แมงจุจี
แมงจุจีโอ้ไผไปหาแมงจุจีนะ
<laughs>
น้องไอเดียกับแม่โอ
อื
้
ไปขุดบ่
มน้องไอเดียไปกับแม่ พูดเอาบ่
ไปก้านเอาเมื่อคืน
อ๋อบริกะ
แมงจุจีฮะ
โดย
บริการแม่งอีโนนบ่
บ่จุจี้แมงกิโนนกับแมงกิโนน
บ่แม่งอีโนนกับก้านได้ได้เดี๋ยวช่วงนี้มีได้
เออแมงจุจีนะเฮาแบบได้ใกล้แบบได้นะ
ขุดเอาก้านอ่ะแบบแนนว่าแล้วว่าคนอนุญาตแบบมันอยู่ในขี้ควายอันนะแม่นบ่
ขุดเอาบ่
แล้วเฮาขุดเอาบ่
แม่นแม่น
บ่เอาไม้ไปเขี่ยเอาเก็บเอาโตมัน
เออเอา
โอ้อ้าวกลางเว้นเอาบ่ได้บ่
บ่
กลางเว้นเราขุดเอาตอนเช้าเราต้องไปเลยเออเราต้องไปให้มันทันหั้นนะแบบว่าตอนเช้า
มันหมุน มันหมุนเนาะ
บ่ตอนกลางเว็นมันสิอาจสิบ่หลายกลางคืนมันหลายเดะ
โอ้
อันก็
กลางคืนนี่เราสิบ่ต้องใช้เวลาขุดเราเอาไม้เขี่ยเอาแล้วก็ได้
มันก็หลายๆล่ะโอ
บางคนก็บางคนก็เอาไปเครื่องเอาหั้นนะเนาะ
้
โดยประมาณ
แม่นมันเครื่องใช้กับน้ำพันบ่
แม่นแม่น
แม่นแม่นสิประมาณแบบนั้น
มันจะพูขึ้นบ่
ผูอ่องลองขึ้นเลย
เออ
<laughs>
โอ้อองลองแล้วเนาะ
หูอ่องลังเลย
บางคนก็เอามาแกงเส้นหน่อไม้
แม่นแซ่บเดะ
แซ่บบ่ลูกกินน่ะ
อืม
อื
มันหมันเด้
ม แม่นแม่นโอ้เนาะ แม่นอยู่
บางคนก็กินกับแจวแบบแจวกินนะแจว
ออกไปหาไกลบ่ออกไปหาการยังอ่ะ
หาแถวนี้แหละ
อืมแถวบ้านแถวนั้นนี่เนาะ
โดย
อืม ว่ามันบ่มีงัวก็มีบ่สักกี่มันจ้ะคือบ่มีควายบ่
ควายได้ แม่นแม่นมัน
บ่ไปก้านแถวขี้งัวนี่แหละแถวงัวเพิ่นคอกเรือนเพิ่นมีงัวแล้วก็ไปก้านหั้นนะ
โอ้เป็นการแต่เฮือนเพิ่นน่ะสิโอ้
โดย
อืม
ไปลองมันเนาะ
เอาก็ได้ได้
<laughs>
เอ้
บ่คัก
เออ
ยน่าก็ลองเบิ่ง
ด้วยกัน
ลอง
บ่ได้การแน่กูขี่งัวแล้วแท้
คายกับความมาแผง
แม่น
โลละห้าสิบพัน
อืม
อืมแม่นเด้
กันอันไปคายกับความละแผงอืมอืม
โอ้ยเนาะ
การน้ำไหหน้าของหน้าใครอยู่การน้ำคอกงัว
เอาของงัวกับอันเดียวคือกันนั่น
แม่น
เออ
มันเป็นแบบไหนบุ <laughs> จะว่าว่ามันบ่คักมาแน่เนาะ
มันก็แซ่บด้วยจ้ะ
แกงเจอน้ำใหม่ผลเสื้อผ้าแห้งค่ะ
ความกลุ่มเนาะ
อืม
เอามาได้อย่างเลยนะเว้ย
แต่บางคนก็ไปขุดแมงขนูนนั่นเขามาตำดิบได้ เห็นมือนั่นนะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
นั่นแหละยังว่าแปลกอยู่เห็น
อ่าผู้ไทย
อัน
กระเจ้ากับ
ใจเยอะว่าเพิ่นแล้วคือเมื่อยเนอะ
อันนั้นบ่ น้องแก้วบ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้
อืมตอนนี้ตำซุปอยู่
บ่ได้ไป บ่มีไผเอาหลานเพิ่นนี่ค่ะแต่เก่าบัดข้อยเอาบางเทื่อก็
ปะปุ่นท้องแล้ว
คันเพิ่นเอาก็ข้อยไปแบบนี้หั้นนะแบบนี้
วันนี้เจ้าบ่อยู่ไปหาหมอก็ได้ขึ้นหยุดเนาะ
โดยบ่สบายหั้นนะ
อืม
ไปหาหมอหาหมอในเงินค้ำแบบใดอ่ะอัน ไปกู้ยืมหรือว่าจังใดเอามาจากไส
ทางผู้ใหญ่เพิ่นมาช่วยมื้อวานนี้ก็เป็น
อ๋อ
อืม
ส่วนหนึ่งหั้นนะ
อ๋อ
โดยโดย
ส่วนเล็กๆน้อยๆหั้นนะ
เพิ่นฮู้ว่าสาวใหญ่บ่สำบายบ่
โดยแล้วก็ข้าวสอบหนึ่งเมื่อ
โอ
อ๋อ
วานนี้
้ดีใจนำเนาะ
ดีใจนำเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย
แม่นที่ว่าได้มีทางผู้ใหญ่อ่าเห็นเนาะ
ทางใดมาซอยนะ
ทางอัน
เฮ้ยมันบ่ได้
ผู้บ่าวคนไทยหั้นแหละเออ
อ๋อเพิ่น
อืม
ทางผู้ใหญ่ทาง
ได้มา
โดยโดยโดย
ผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้
อ๋อ โดยโดยเนาะดีใจ
เพิ่นอีตนสงสารนั่นแหละ
เพิ่นเห็นเนาะ
อืม
โดย
อืมดีนํเพิ่นพอได้ส่วนซอยเดือไปส่วนหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย
บรรเทาทุกข์ไปนํ
แม่น
โดย
ที่ให้ขึ้นหายไข้หายอย่างแบบนี้อะนะ
โดย
อืม
ก็เป็นบุญคือกัน
เพิ่นมาซอยส่วนหนึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปมอบให้หมอจนเบิดบ่มีหยังเลย
<laughs>
พอแล้วแต่เขารถกลับคืนมา
<laughs> ได้ให้หมอเนาะดีแล้ว
แน่นี่
โดย
ยังยังได้ให้หมอเนาะ
เลยเนาะ แม่น
กันยังไขแน่เนาะ
โดย
ถ้าขึ้นมามอบให้เจ้านี่เจ้าก็ไปหากู้ยืมสินไปอีกแม่นนะวะ
แม่น
ไปได้ยัง
อันนี้เขาก็ยังว่าใครเนาะปิ่นปัวตัวเองไปอีกเนาะ
อืม
โดย
โดย
ถ้าว่าเขามีเงินมีทองไปอีกแล้วเขาจังไปให้เพิ่นกวดเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
ว่ามันดีบ่เขาก็อยากเข้ากับข้องคาใจคือกันได้แบบว่าเพื่อไอออกเลือดเนี่ยมันต้องมีแหละไปเนี่ยสิว่าเป็นแบบในใน
แม่น
อยู่ในจุดใดจุดหนึ่งเนาะ
ร่างกายเขานะ
แม่นเนี่ย
โดย
แม่น
บ่ผิดปกผิดปกติเด้เนาะ
ได้ขออนุญาตถามเจ้ารู้สึกเจ็บบ่เวลาเจ้าไอ
แบบมันไอแล้วแล้วมันแน่นหน้าอกหั้นนะ
โอ้
อืม
ช่างเป็นเนาะเห็นนะเออมันก็มีส่วนนะเฮ้ยเนาะ
อันนั้นเพิ่นไอมีขวะเลยมันเอ็ดให้เราแบบเจ็บขึ้นมาแล้วคอเฮาเนี่ยบัดนี้
เดี๋ยวมัน
คออักเสบ
อืมเพิ่นว่าหั่นนะเพิ่นช่องในคอเจ้าอีกบ่
แม่น เพิ่นเอาไฟฉายส่องเบิ่ง
อืม หั่นเด้เพิ่นว่าคออักเสบอย่างที่แม่นคือเพิ่นว่าหั่นแหละเนาะ
อืม
บางเทื่อคอเป็นตุ่มบ่แบบคอเป็นพิษแบบซี้จ้ะเนาะ
เลย
โดย
เออเผอิญหั่นน่ะเนาะนางเนาะ น้องไอเดียก็เศร้าแล้วพัดแม่เป็นต่ออีก
ยังไออยู่กันว่าเนาะ
<laughs> แม่น
ว่าไอนะใช้เวลาในน้อยหนึงน้องล่ะ
<laughs>
ไปโรงเรียนน่ะกินหยังอยู่โรงเรียนน่ะขนมของหวานอยู่บ่
บ่กินกับเปียก
อ๋ออย่าพากินเด้อของกินของหยังไงเด้อมันสิไข่ขึ้นกินอีกเด้อ
อืม
ส่วนหลายอันเด็กน้อยเป็นคอพิดานแห้งโปหยา
อืม
แม่นนะ แม่ก็คลายเป็นนั่นเนาะพอไอบิดานบ่
อืม
ขนาดผู้ใหญ่ยังมีหูนอนเนาะ
แม่นแม่น
โดย
อืม
จะกินได้บ่ยามื้อนี้นะตอนนี้นะ
กินแล้ว
อืมท่านให้กินจักไม่ได้ยานะ
เพิ่นว่าให้กินสามเวลาเพิ่นว่า
เออหลังอาหารเบิดเลย
โดย
อืมเศร้าเพลแหลง
อืมสอบเสียงเลย
กินอีกจักสองสามมื้อก็รู้สึกได้ขบานดีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
อากาศก็ถือว่าเย็นอยู่เนาะฝนตกอยู่ว่าแถวนี้มื้อนี้
ตกสองเทื่อแล้ว
โอ้ทางเฮาบ่ตกบ่เถื่อเลย
อ๋อ แสดงว่าบ้านขึ้นอารมณ์สมบูรณ์เนาะ
อืม
โดย
หน่อไม้ก็ออกลายอยู่ว่าไป
อุดม
ก็
หานะ
สมบูรณ์
พอได้อยู่ช่วงนี้หั้นดอกกระเจียวกับเห็ดเด้
อุดมสมบูรณ์
อ๋อ
อออกค่ะ
เฮ็ดหยังอ่ะ
นี่
เห็ดบดเห็ดขาวอยากไปอยู่ปวดเจ้าอยู่
เออ
ให้เศร้าไข่ก็เนาะคันปวดจะเจ้าหั่นเนาะ
โดย
เอาออกบ่นี่นะ
โดย
โอ้อยากไปหาได้เนาะว่าแล้วกะ คือสิออกขาตุ๊กตูนแท้
เฮ็ดบดออกคักได้เนาะ
โดย ไปไปลัก
เราจะไปหาบ่อย
อันไปเก็บคนเดียวลักเก็บขนมมัน
<laughs> เต็มคอนเนาะเด้
แม่นแล้วเนาะเป็นขาอ่อนอยู่
โดย
น้องไอเดียอยากไปหาอยู่บ่
อยากไปหา
หาเป็นอยู่บ่
แม่คือทางเจ้าไปโรงเรียนก็ได้กินยังไงกินข้าวเปียกแล้วก็กินยังแหน่ซะน้อง
ถ้าได้เงินห้าพันก็กินถ้วยห้า
อ๋อมีถ้วยหาก็มีบ่
อุ้ยมีถั่วยังแน่
เลย
มีถั่วแบบใดเนี่ยเป็นขายนะถั่วหาแล้วก็ถั่วยังอีก
บ่มี
มีแต่ถ้วยชุดสูงสุดก็คือถ้วยหาบ่ลูก
สิบ
โดย
แสดงว่าเพิ่นขาย
ถ้วยสิบก็มี
โอ
อ๋อพิเศษคือสิบพันเนาะ
้
โดยเป็นถุงละถ้วยสาม
อ๋อ
อืมเป็นธง
โดย
แสดงว่า
ถ้าเป็นธงธงสามพันกีบสวัสดิ์จะเห็นได้เนาะ
บ่ได้แพงเพิ่นขายให้เด็กน้อยทำเงินเด็กน้อยให้ไหนเนาะ
อ๋อ อืม
ก็สิถุงน้อยกว่านี้น้อยๆเองนะ
เหลือน้อยๆค่ะเนาะ
ประมาณประมาณส่ำนี้นะ
อ่าก็ธรรมดาสมมาพักคนแน่เนาะ
อืม
โดย
ข้าวเปียกเส้นบ่คือเปียกข้าวลูก
ตามเงินน่ะแน่เนาะ
ก็เปียกเสร็จ
โอ
อ๋อ้
อีกอย่างชั่วมื้อนี้ข้าวเปียกเส้นมันก็แพงไงเนาะโลนึงสหพันพุ่นเนาะ
แม่นอยู่ โดย
แม่น
สหสามสิบพุ่น
ถ้าเฮ็ดได้ก็บ่ได้ลงทุนเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
เพิ่นขายตามสภาพให้เด็กเด็กน้อยนักเรียน
อืม
ถ้าให้ผู้ใหญ่ก็บ่ได้แหล้ว
โดย
ถ้วยเศร้าปลายขึ้น <laughs> อยู่นี่คือถ้วยทะเลดีเทลนี่
ยี่สิบห้าพัน
อ๋อ
สำคัญนั่นแหละกับแถวบ้านเรา
สหาเนาะ
โดย
นางบ้านนางห้านก็มีบ่สามสิบในตลาดมีเนาะ
อืม มีบางอาหารกับขายแพงบ่แซ่บก็มีเนาะ
แม่นอยู่
บางเทื่อกินหน่อยเดียวกินเทื่อเดียวก็หลับเลย
โดย
แต่สนุกไปกินนี่แซ่บหรือมีแซ่บไม่รู้จัก
กินอย่างเดียว
ย่ออย่างเดียว
กินอย่างเดียวยองอย่างเดียว
ต้นสวกต้นหวยไปเลยเนาะ
แม่ เอาข้าวจานเชออีกยังอิ่ม
อ๋อจานจังพ่อจังหุ่นจะจังงามคืออลุยอยู่
อารมณ์สมบูรณ์นี่
อุดมสมบูรณ์ เนาะ อุดมพุ่นว่าอุดม อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ สาวะแต่ก็ว่าคิดว่าถูกเนาะ อ่าอ่าทางเราก็สิบ่รบกวนทั้งแม่น้องไอเดียนะกับน้องไอเดียเนาะ
โดย
โดย
สิให้ทั้งเพิ่นพักผ่อนหรือว่าไปหากินหืดกินยาหรือว่ากินข้าวกินน้ำเนาะ
เลย
อย่าเพิ่นเมื่อยหั้นนะเฮาสิเว้ากับเพิ่นหลายกะ
พอขึ้นนั้น
พอเพิ่นก็เดินทางมาได้เซโนพุ่นเนาะ
บ่สำบายแน่
แม่นเพิ่นสิมาฮอดพี่ก็โอ้ใช้เวลาแหน่ส่งมาให้พักผ่อนเพียงพอว่าซั่นซะเนาะ
เลย เลย
แม่นพอเพิ่นท่ารถอีก
บ่ให้ไปได้อเนาะ อืม
โดย
เฮาไป พักผ่อนเพียงพอจะได้อาการเฮามันบ่ดีขึ้นนะ
เลย
เนาะอาสาทางเฮาก็อวยเอ่ออวยพรให้เพิ่นเซาไวๆเด้อเนาะอีแม่เนาะ
ให้เศร้าไข่ไว้ๆเนาะทั้ง
โดย
แม่น
สองเพราะทั้งสองกับน้องไอดีฮะแหละเนาะเรียงไอเดีย
ทั้งสองคน แม่น <laughs> มื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมยามใหม่เนาะถามข่าวเรื่องราวเป็นจังใดต่อไป
โดย โดย
อ่าโดยอาสบายดีเด
สบายด
สบาย
ี
้อ
โดยเนาะหลังจากที่มาได้โอได้ดมกับสาวใหญ่แล้วเนาะเขินกับบ่สำบายสันว่าเนาะเขินเป็นไข่แบบ ไข่ไอเป็นเลือดเนาะ ไข่วัดใหญ่ว่าสันว่า ก็ไปหาหมอก็ไปคลินิกแน่ก็ได้เบิดเงินหลายพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเบิดด้านปลายว่าสันว่าอืมเพราะว่าเขินไปกวดกับกวดคักเด้ถ้าคลินิกเขินมีเครื่องมือแบบครบทันสมัยเนาะ ก็สิเสียเพลงแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะคะแนนมันเศร้าหายพ่อแม่พี่น้องเลย โดยเนาะทางสวัสดิ์ก็เป็นกำลังแห่งใจให้ขึ้น หายเศร้าไข่ไวๆเนาะจะได้ ไปหาหน่อไม้หน่อมันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าขึ้นว่าเนาะปวดเจ้าเจ้าอยู่ขึ้นว่าอยากไปหาเห็ดเพราะว่าเห็ดกำลังออกสันว่าเนาะดอกกระเจียวก็กำลังออกขึ้นว่าขึ้นมาไปทำมาหากินอยู่ตามโคกตามป่าได้สาวใหญ่กันเนาะ โดยสาวาสนาก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สาวาสนาหลายๆที่ติดตามรับชมคลิปสาวาสนาแต่ต้นจนจบถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องไปบางนี้เลยเนาะ สาวาสก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ